ครับวันนี้ แล้วก็เอากับข้าว ให้เจ้าหลงนะครับ วันนี้ก็เป็นส้มตำตำแตงนะฮะ กับไข่ต้มนิดนึง ก็ไม่กินฮะฝึกให้เขากินนะฮะ เราไม่ได้คนรวยเนาะกินแบบง่ายๆมาลูกมาหลง กินไปแล้วถ้วยหนึ่งเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันนะ หวงเพื่อนด้วย ตำแตงวันนี้กินตำแตง <laughs> กินเขากินตลอดครับเขากินหมดผักผึกเขากินหมด เลี้ยงหมาอย่าไปเลี้ยงแบบผู้ดี เราไม่ได้คนรวยนะฮะ เขาไม่ได้อดก็พอ ถ้าเขาอดเขาไม่ได้กินนะครับเห็นไหมกินเนี่ยเดี๋ยว อันนั้นที่แดงๆนะมะเขือเทศนะมะเขือเทศเขากินนั่นมะเขือเทศเขากินนะ <laughs> จะเปรี้ยวๆนะอร่อย บำรุงผิว นะเกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะครับ คลิปนี้ EP นี้ก็ไม่มีอะไร แต่เมื่อวานคลิปอะไรนะที่ถ่ายไปวันนี้ก็เป็นวันใหม่นะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดู ว่า เขากินอะไรนะครับกินตำแตงนะ ให้ไปแล้วรอบนึงเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ไม่เลือกกินนะมึง ได้กินแต่ส้มตำ <laughs> เห็นไหมไม่กินเด็กก็ เสร็จไอ้ตัวเล็กมัน ตัวเล็กรออยู่เดี๋ยวตัวเล็กให้ทีหลัง เอาไม่กินยังหวงเขาอีก นะครับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะครับกินตำแตงหวงตำแตงเขาอีก มึงเหลือเกิน งึดหลายโกดโปบอกโม่บอกแตง มาเถอะมา เร็วเร็วมากินเร็ว งั้นหวงเขาอีกเห็นไหมน่ะเขามันจะหวงไงไม่ยอมให้กินน่ะ กินได้หมดดิมันเลือกกิน กินตำแตงกิน ผัดวุ้นเส้นเลือกกินแต่ ผัก EP นี้ก็มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไป มา แม่เขาจะห่วงเขา ตัวนั้นก็ไม่ได้กินเลย เวลาได้ให้มันต่างหาก เกาะติดชีวิตเจ้าหลงมันเป็นหมาพี่สาวเขา ก็ขอบคุณนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กับช่องบันเทิง channel เด้อนะครับฝากไว้นะครับ เห็นไหม ใส่ไข่ต้มไปหน่อยมันจะหอมๆไข่ต้ม กินง่ายๆนะ ส้มตำมั่งผัดไทยมั่ง แกงอ๋อเมื่อวานนี่ลืมไปนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ลืมไป ไอ้กินเลยนะ แกงฟักทองใช่ใช่ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวจะไปลงให้ดูหมด บางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาที่ไปถ่ายเนาะ ถ่ายทุก EP ไม่ไหวหยิบโทรศัพท์มานะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ เห็นไหมเขากินตัวนี้เขาไม่เลือกกินเห็นไหม ดูดิเขากินหมดดูเขาเลยอ้วน หมาพันธุ์เล็กตัวนี้หมาพันธุ์เล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะถือว่าตัวใหญ่เลยนี่อ้วน เมื่อกินผมให้อะไรกินหมด สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ครับ สวัสดีครับ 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 อ๋อ กินส้มตำ เห็นไหม มันไม่กิน มันกินแต่ข้าว แต่นี่มันกินส้มตำ กินผัดมะเขือก็กิน ตำแตง มันไหล แตงโม แตงโมก็กิน นู่นเขาไปนอนอยู่นะ เขาอิ่มแล้ว แตงโมมั่งอะไรมั่งนะครับ ขอบคุณท่านผู้ติดตามนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ดูทำมองทำไมไม่สนใจ ติดสาวแล้วดิ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ มันมืดแล้วตอนนี้ กล้องจะแตกหน่อยเพราะมันมืด ต้องซูมไป มันอยู่ไกล ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กับช่องบันเทิง channel ขอบคุณสำหรับที่ดูจบนะฮะ กับช่องบันเทิง channel ครับผม ครับ นี่ก็เอาข้าวให้นะครับ ครับ ข้าวกับแกงฟักทองนะครับ กินข้าวแกงฟักทองนะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะครับ ก็ให้นะ กินเกือบหมด ถ่ายไม่ทันแล้วเมื่อกี้นี่ให้ไปเยอะนะ ถ่ายไม่ทัน ก็หยิบกล้องมาถ่ายนะครับ กับช่องบันเทิง channel อ่ะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กินดี ข้าวมันไม่อยากกินเป็นอะไรวะนี่ข้าวอะฮะ อ่ะ เห็นไหม มันเลือก มดเหรอ อาจจะเป็นมดตอมก็ได้ มดมันกัด นี่ฮะ กินแกงฟักทองนะครับ แล้วก็เลี้ยงเขาแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ให้เขากินอย่างนี้เลยฮะ ตามมีตามเกิดเนาะ กับช่องบันเทิง channel เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับผม